เริ่มวันแรกของเดือนค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ 1 ธันวาคม 2566 ค่ะ อัปเดตความเคลื่อนไหว อัปเดตความน่ารักของลูกชายแห่งชาติ น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ โพสต์จาก Facebook ไรอัลกาจบัณฑิตจ้า พกพารอยยิ้มอันสดใสไปด้วยทุกที่ไม่ว่าร้อนแค่ไหน ยิ้มสู้สุดๆ วันนี้รวยๆ ปังๆ นะครับ #ไรอัลกาจบัณฑิตค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลโพสต์ และก็คำคมโดนๆ จาก Facebook น้องไรอัลกาจบัณฑิตนะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ วันนี้ก็ขอให้รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชม ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ช่องป้าเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งค่ะ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนค่ะ ขอให้โชคดีนะคะ